ผมวันนี้นะครับผมมีโอกาสได้ อ่าหลังจากที่ผมปล่อยคลิป ทำอ่ารูปหล่อฐาน ฐานภูเขาไปนะครับอ่าองค์นั้นก็มี พี่ ที่เขาดูคลิปนะครับเขามาขอแบ่งไปแล้วนะครับ อันนี้หลังจากที่ได้ทำคลิปนั้นออกไปครับก็ปรากฏว่ามีผลตอบรับดีมากครับ <coughs> มีพี่ๆที่เขาดูเขาอ่าทัก เฟซบุ๊ก ผมมาแบ่งปันให้ผมนะครับ ก็ขอบคุณมากๆนะครับ ที่คิดถึงผมนะครับ ใครที่มีก็ยังรับอยู่เรื่อยๆนะครับผมอันนี้อาจจะเสียงดังหน่อยครับเพราะว่าผมมาถ่าย มาถ่ายอยู่ข้างนอกออฟฟิศนะครับ จะได้เสียงเยอะๆหน่อย <coughs> วันนี้มีโอกาสได้ทำ อ่าได้เหรียญรุ่นนี้มาครับผม ได้เหรียญอาร์มรุ่นนี้มาครับ เหรียญทานบารมีครับอ่าโครงการช่วยชาติของหลวงตาครับ ปีสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เหรียญนี้นะผมจะมาบอกวิธีการดูนะครับ เพราะว่า มันมีเก๊นะครับ โทษนะครับกล่องหลุด <coughs> แต่รุ่นนี้มีเก๊นะครับเดี๋ยวจะมาบอกวิธีการดูครับ ตอนนี้พี่สังเกตตรงโค้ดนะครับ เดี๋ยวดูโค้ดชัดๆกันนะครับ นี่ครับโค้ดจะเป็นโค้ดตอกเท่านั้นนะครับ เหรียญเก๊ส่วนมากจะเป็นโค้ดในบล็อกนะครับ เหรียญแท้ต้องเป็นโค้ดตอกเท่านั้นครับ กับจุดนี้ครับให้ดูจุดเส้นตรงนี้ครับ จุดจ่ายตังค์เลยครับพี่ อยู่เส้นตรงระหว่างอ่า รอเรือขึ้นไปหายันครับไอ้รอลิงขึ้นไปหายันนะครับ ดูเส้นตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นขอบตัดนะครับ <coughs> โอ้เสียงดัง เสียงรถค่อนข้างดังนะครับ เดี๋ยวผมจะ นี่ครับเดี๋ยวนี้ก็เป็นเหมือนกันนะครับ โค้ดปั๊มนะครับ โค้ดต้องเป็นโค้ดตอกปั๊มเท่านั้นนะครับแล้วก็มีเส้นตรงนี้ครับ จุดจ่ายตังค์ ไม่รู้เห็นไหมนะครับ <coughs> ต้องมีต้องมีนะครับอันนี้ อ่ามันต้องหามุมนะครับ แต่บางเหรียญไม่มีก็มีนะครับพี่แต่เหรียญที่ไม่มีจะนิยมกว่านะครับแต่ส่วนมากถ้าดูง่ายๆเนี่ย ไอเหรียญที่มีเส้นจะนี้จะมันจะนิยมกว่านะครับแต่ส่วนมาก <coughs> แต่ส่วนมากอ่าเขาก็เล่นที่มีเส้นแหละครับ เพราะว่าดูง่ายดี นี่ดูขอบตัดครับผม นี่ครับ มีขอบตัด เราดูจุดจ่ายตังค์อีกตรงนึงครับผม ขอบตัดของทุกองค์นะครับ พี่ดูระหว่างนี้ครับ จะมีสามเส้นใหญ่ๆเห็นไหมครับ ปั้นขอบตัดจะมีสาม สาม สามสี่เส้นใหญ่ๆครับ ดูตรงนี้เลยครับ นี่ครับ มุมเหนือจากอ่าเหลี่ยมนี้ขึ้นมานิดนึงครับ นี่ครับ ชัดเจนครับ ครับผมเนี่ยก็เป็น ทริคเล็กๆในการดูเหรียญรุ่นนี้นะครับ เพราะว่ามีเก๊นะครับ แล้วก็โดนเก๊กันเยอะนะครับ เหรียญอาจจะยังไม่แพงเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ <coughs> เราเสียเงินแล้วเราก็ควรจะได้ของแท้นะครับ อาสำหรับเหรียญนี้นะครับ ใครต้องการอยาก อยากจะเช่านะครับ ผมอยากจะเช่าแบ่งปันกับผมก็ติดต่อมาได้นะครับ พระแท้ทันหลวงตาครับ พระยุคต้นๆเลยนะครับ นี่ครับ รูปหล่อก็มีครับผม ใครอยากจะ อ่า แบ่งให้ผมเช่าหรือว่าอยากจะเช่ากับผมก็ติดต่อมาได้นะครับ ทาง Facebook เฮียถั่วงอกครับผม หรือว่าติดต่อมาทางเบอร์ ศูนย์ หก สี่ เจ็ด แปด หนึ่ง ศูนย์ สี่ ศูนย์ ศูนย์ ครับ ศูนย์ หก สี่ เจ็ด แปด หนึ่ง ศูนย์ สี่ ศูนย์ ศูนย์ ครับผม ไปเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับ สวัสดีครับ